สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ ผมช่างชัยแฮนด์เมดนะฮะเพจร้านสตางค์เครื่องหนังพิดโลกนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกระเป๋าคาดอกนะครับ ที่ ผมทำคลิปสาธิตวิธีการทำไว้นะครับ ตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมจะมารีวิวแบบแรกเลยนะครับ เป็นแบบตัวนี้นะครับ นะ อ่า ตัวนี้เป็นแบบไซส์กลางนะครับ เป็นไซส์กลาง ผมทำมาสองสีนะครับ หนังหนังทั้งหมดนะครับ สายก็เป็นหนังนะครับ ตัวกระเป๋าเป็นหนังนะครับมาดูกันทีละ ทีละแบบเลยนะครับ ขนาดใบนี้นะครับ ตัวด้านล่างนะครับ เมื่อเย็บเสร็จแล้วอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับ หกจุดห้า นิ้ว ระหว่าง ด้านด้านซ้ายมือของผมถึงขวามือนะครับ ขนาดจะอยู่ประมาณ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ สูง สูงอยู่ หกจุดห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ผมทำมาสองสีนะครับ สองสี นะครับ สีดำนะครับ แล้วก็สีน้ำตาลแทนออกเหลืองนะครับ ตัวนี้น้ำตาลแทนจะออกเหลืองนิดนึงนะครับ ซิปกระเป๋ามีทั้งหมดสองช่องนะครับ คือช่องด้านหน้านะครับ แล้วก็ช่องด้านหลัง นะครับ ซิปที่ใช้เป็นซิป วาย เค เค เบอร์ห้า เบอร์ห้านะครับ อย่างดีนะครับ หัวซิปอย่างดีนะครับ เปิดไปด้านในนะครับ จะมี ช่องโล่งๆเลยนะครับ ด้านในนี้ไม่มีช่องอะไรอีกนะครับ เพราะว่ากระเป๋าซึ่งขนาดใบเล็กอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่ทำช่อง แต่สามารถใส่ของด้านหลังได้นะครับ ใส่ของด้านหลังนะฮะ ใส่ของเล็กๆน้อยๆนะครับ เราที่เราต้องการ สายของกระเป๋าขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ซับด้วยหนังกลับนะครับ อย่างดีนะครับ ขนาดหนึ่งนิ้ว สามารถสะพายอกได้นะครับ คาดเอวได้ นะ เป็นกระเป๋าที่แบบที่ ลงตัวโอเค ถ้าเราใส่ของไม่เยอะนะครับสำหรับพี่ๆน้องที่ใส่ของไม่เยอะนะครับ เนี่ยผมว่ามัน กระชับพอดี นะครับ ใส่โทรศัพท์ เดี๋ยวผมเอาสายแมสออกก่อน ใส่โทรศัพท์นะครับ ใส่แบตสำรอง ใส่กระเป๋าตังค์นะฮะ ผู้หญิงใช้ได้นะครับ ผู้ชายใช้ดี ก็สรุปก็หญิงได้ใช้ได้แล้วกันเนาะนะฮะ ตัวนี้ทรงนี้ผมชอบมาก สำหรับเนี่ยสะพายด้านข้างก็ดูสวยนะครับนะ หรือสะพายอกก็ดูเท่นะ สะพายทุกจุด ก็ดูหล่อนะครับ สรุปว่ามันดีนะครับ อ่ะ ตัวนี้หนังวัวแท้นะครับ ตัวนี้ งานสวยมาก นะครับ โดยทีมงานร้านสตางค์เครื่องหนังนะครับ อ้ออีกวิธีหนึ่งคาดอกเอ่อคาดอกได้แล้ว สามารถคาดเอวได้นะครับทำไมคาดเอวได้ ผมมีตัวปรับสายนะครับ มีตัวปรับสาย อีกฝั่งหนึ่งเป็นกระดุมนะครับ นี่ครับเป็นกระดุมสองตัว ถ้าเราต้องการคาดเอวนะครับ ปรับสายให้ได้ขนาด อรอบเอวของเรา แล้วก็ใส่กระดุมนะครับ ง่ายๆเองครับ แล้วกดลงไป นี่นะ ก็สามารถคาดเอวได้นะครับ ปรับสายได้ สวยทั้งสองสีนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อนะครับ เพจร้านสตางค์เครื่องหนังพิดโลกนะครับ ผม ชื่อตามนี้เลยนะครับ ร้านสตางค์เครื่องหนังพิดโลก หรือโทรที่ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ หก สอง ห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ ด้านล่างแล้วกันเนาะนะฮะถ้าพี่ๆน้องๆสนใจนะครับ ติดต่อ ตัวเนี้ยผมทำมาทั้งหมด ประมาณสิบใบนะครับ ไม่ได้ทำเยอะนะครับสิบใบนะ เดี๋ยวผมจะมีอีกสองแบบที่จะมารีวิวให้พี่ๆน้องได้ชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามา ฝากไลค์ฝากแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ